โอเคเที่ยงเที่ยงตรงแล้วขออนุญาตเลยได้ไหมครับพี่น้องสื่อมวลชนพร้อมแล้วครับจะได้ตรงต่อเวลานะครับ ครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชน คนไทยทั้งประเทศนะครับผมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทยวันนี้ขอใช้โอกาสในการสื่อสารไปยังพ่อแม่พี่น้องประชาชนผ่านพี่น้องสื่อมวลชนที่ทำข่าวอยู่ที่พรรคก้าวไกลณวันนี้ครับ เป็นที่ประจักษ์แล้วนะครับว่าพี่น้องประชาชนคนไทยได้แสดงเจตจำนงผ่านคูหาการเลือกตั้งนะครับให้พรรคก้าวไกลได้คะแนนมาเป็นอันดับหนึ่งของการเลือกตั้งที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นผมขอประกาศณที่นี้ครับว่าพรรคก้าวไกลพร้อมที่จะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลต่อไปนะครับ นี่คือการ น้อมรับฉันทามติจากพี่น้องประชาชน พลิกขั้วเปลี่ยนข้างจากฝ่ายค้านเดิมในการจัดตั้ง รัฐบาลนะครับและผมพร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีของคนไทยทุกคนนะครับพร้อมที่จะฟังความคิดเห็นที่แตกต่างและความคิดเห็นที่แตกต่างจะทำให้ผมเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดีขึ้นในอนาคต ตอนนี้เราพร้อมครับที่จะเคารพแล้วก็ให้เกียรติต่อยอดจากการต่อสู้ทุกฝ่ายที่ผ่านมาเพื่อประชาธิปไตย และในขณะเดียวกันเราก็พร้อมครับที่จะคืนศรัทธาให้กับระบบประชาธิปไตยระบบรัฐสภาสร้างความโปร่งใสและมีประสิทธิภาพให้กับระบบการเมืองไทยและผู้แทนราษฎรทุกคน ผมได้มีโอกาสโทรศัพท์ติดต่อไปหาแกนนำทั้งหมดนะครับห้าพรรคด้วยกันมีทั้งที่ผมติดต่อไปและทางแกนนำของฝ่ายพรรคเหล่านั้นได้ติดต่อมาทางพรรคก้าวไกลนะครับมีโอกาสได้โทรศัพท์หาคุณแพทองธารชินวัตรนะครับแล้วก็แสดงความยินดีกับเธอกับความมุ่งมั่นตั้งใจในการเดินทางหาเสียงนะครับถึงแม้ว่าจะต้องมีบทบาทความเป็นแม่แต่เธอก็ทำได้อย่าง ดีเยี่ยมและไร้ที่ตินะครับแล้วก็ได้เชิญชวนนะครับในการพรรคเพื่อไทยในการร่วมจัดตั้งรัฐบาลก้าวไกลเพื่อไทยและพรรคร่วมฝ่ายค้านเดิมตามที่เคยได้สัญญาไว้กับพี่น้องประชาชนนะครับห้าพรรคที่ได้พูดถึงก็จะมีก้าวไกลครับเพื่อไทยประชาชาติ ไทยสร้างไทยและเสรีรวมไทยณปัจจุบันนะครับถ้ารวมกันตอนนี้ก็สาม ร้อยแปด เสียงนะครับกำลังติดต่อไปยังพรรคเป็นธรรมอีกหนึ่งพรรคนะครับก็จะรวมไปทั้งหมด สามร้อยเก้า เสียง ซึ่งคิดว่าเพียงพอแล้วครับในการจัดตั้ง รัฐบาลเสียงข้างมากนะครับถือว่าเป็นการที่ทุกฝ่ายทุกภาคส่วนต้องน้อมรับฉันทามติจากพี่น้องประชาชนมาปฏิบัตินะครับแล้วก็ชัดเจนว่าเป็นการปิดประตูการตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยเป็นที่แน่แท้แล้ว ต่อไปครับการทำงานของเราคงจะมีอยู่